พี่อ้วนทำอะไรพี่
ก็นี่แหละนั่งเช็คของหน่อย ก็ซื้อเครื่องมาเลยทีเดียวสี่ตัว
อือหือ
ขี่ไปตลาด
ขี่ไปตลาด
ใช่เพราะซาเล้งแซงวันนั้นไง ไม่ได้ยอมไม่ได้
อ๋อ อันนี้ เครื่องแรกทำอะไรพี่
เครื่องแรกก็ หกเจ็ด ชักห้า
อืมแล้วเครื่องที่สองนะพี่
เครื่องที่สองก็ เอ่อหกเจ็ดสี่วาล์ว
อือหือ
ชักเก้า อันนี้ทำให้เด็กเขาดูหน่อย
โอ้โห
อ่าเพราะอยากแรงก็เลยทำให้เด็กเขาดู
แล้วเครื่องที่สามอะพี่
เครื่องที่สามนี้หกเอ็ดชักเดิม
อืม
ขี่เล่นๆอันนี้ส่งเมียทำงาน
ส่งเมียทำงาน
อ่าไว้ขึ้นเครื่องสวมได้เลยไง
โอ้โหเอาเรื่อง
ใช่ อันนี้ก็หกหก ไม่ชัก
โอ้โหไม่ชัก
เดี๋ยวผมชักเอง เดี๋ยวผมชักเอง
<laughs> ใส่ออโต้ลูปด้วยไหมครับ
สายตัวลุปด้วยผมเอาให้เป็นระบบหยดเอาตัวลุปหยด
ของแท้
มีอะไรติดต่อผมได้ ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างอย่าลืม
ในคอมเมนต์
อ่าใต้คอมเมนต์อยากรู้อะไรใต้คอมเมนต์เดี๋ยวเล่าให้ฟัง